ถวาย และปล่อยโคหนึ่งคู่ ซึ่งกรมปศุสัตว์ถวาย เพื่อประทานแก่นายมานพมโนบาล เกษตรกรตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อนำไปเลี้ยงขยายพันธุ์และประกอบอาชีพด้านการเกษตร
องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงครั้งที่ 2/2568 ที่ห้องประชุมเทวกุลชั้น 6 กรมฝนหลวงและการบินเกษตรพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงและนายจรัญธาดากนสูตรรองประธานกรรมการที่ปรึกษาเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงครั้งที่ 2/2568 เพื่อติดตามผลการดำเนินงานประจำปี 2568 ซึ่งได้ปฏิบัติภารกิจป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งและเติมน้ำต้นทุนให้เขื่อนเก็บกักน้ำตั้งแต่วันที่ 23 กุมภาพันธ์ถึง 30 กันยายนที่ผ่านมาปฏิบัติการไป 187 วัน 2,225 เที่ยวบินมีพื้นที่การเกษตรที่ได้รับประโยชน์กว่า 144 ล้านไร่เติมน้ำต้นทุนให้เขื่อนขนาดใหญ่ 29 แห่งอ่างเก็บน้ำขนาดกลางขนาดเล็ก 190 แห่งและมีปริมาณฝนสะสมในพื้นที่ลุ่มรับน้ำ 475.88 ล้านลูกบาศก์เมตร ทั้งนี้พื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ซึ่งเป็นพื้นที่ปลูกข้าวหอมมะลิชั้นดีได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยแล้งมีปริมาณน้ำไม่เพียงพอจึงได้ดำเนินการโดยใช้แนวทางทุ่งกุลาโมเดลเพื่อทำฝนให้ถูกที่ถูกเวลารวมถึงเพิ่มเครื่องบินปฏิบัติการให้มากขึ้นเพื่อแก้ปัญหาได้ทันท่วงทีและลดความเสียหายนอกจากนี้ได้ช่วยบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 บรรเทาความรุนแรงของพายุลูกเห็บรวมทั้งดำเนินโครงการต่างๆอาทิการพัฒนาและปรับปรุงสนามบินตากเพื่อเป็นศูนย์พัฒนาบุคลากรด้านการบินดัดแปรสภาพอากาศมีการฝึกอบรมทฤษฎีด้านการบินและการฝึกอบรมภาคปฏิบัติหรือภาคอากาศด้วยเครื่องฝึกบินจำลองและฝึกด้วยอากาศยานจริงการก่อสร้างศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการดัดแปรสภาพอากาศตามตำราฝนหลวงพระราชทานอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเสร็จเรียบร้อยแล้วส่วนโครงการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์พระบิดาแห่งฝนหลวงมีความก้าวหน้าร้อยละ 98.07 การก่อสร้างชุดเครื่องผลิตสารฝนหลวงสูตร 3 น้ำแข็งแห้งณศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงแล้วเสร็จไป 4 แห่งโดยศูนย์ปฏิบัติการจังหวัดเพชรบุรีอยู่ระหว่างดำเนินการและศูนย์ปฏิบัติการจังหวัดนครสวรรค์อยู่ระหว่างรอรับการสนับสนุนเงินบริจาคผ่านมูลนิธิฝนหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ สำหรับแผนการดำเนินงานในปี 2569 ในส่วนงานที่สนับสนุนการปฏิบัติการฝนหลวงอาทิการก่อสร้างศูนย์ปฏิบัติการพัฒนาฝนหลวงพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์การก่อสร้างศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดพะเยาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาและมีแผนการตั้งหน่วยปฏิบัติการดัดแปรสภาพอากาศบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งแต่เดือนธันวาคม 2568 รวมถึงการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติการฝนหลวงขณะนี้มีการขอใช้พื้นที่ดำเนินโครงการทำฝนเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำในเขื่อนลำตะคองด้วยเทคโนโลยีพ่นสารจากพื้นสู่ก้อนเมฆ
องคมนตรีร่วมกิจกรรมมูลนิธิโครงการหลวงประจำเดือนตุลาคม 2568 ที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นวันแรก ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัปปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ 1/2569 โดยที่ประชุมได้รายงานผลการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอจังหวัดตากซึ่งเป็นศูนย์ต้นแบบแห่งแรกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดการพัฒนาในทุกมิติมุ่งเน้นการบริหารจัดการพื้นที่อย่างถูกต้องและเหมาะสมมีการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานเน้นย้ำการดำเนินงานตามแผนแม่บทโดยเฉพาะปัจจัยพื้นฐานแหล่งน้ำต้นทุนให้เพียงพอรวมถึงสถานีวิจัยการเกษตรและพัฒนาโครงการหลวงโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์สถานีวิจัยแห่งแรกในเขตที่ราบสูงที่นำนโยบายพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงมาปรับใช้ จากนั้นรับฟังสรุปแผนปฏิบัติงานความร่วมมือทางวิชาการและการเดินทางไปปฏิบัติงานณราชอาณาจักรภูฏานระหว่างวันที่ 14 ถึง 22 ตุลาคม 2568 ของนักวิชาการมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนและหน่วยงานสนับสนุนเพื่อติดตามผลการดำเนินงานและเผยแพร่ความรู้ด้านวิชาการเกษตรจากผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆพร้อมแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ประสบการณ์ร่วมสัมมนาทางวิชาการและจัดนิทรรศการแสดงผลการดำเนินงานเพื่อบูรณาการความร่วมมือด้านการพัฒนาการเกษตรอย่างยั่งยืนเพื่อขยายองค์ความรู้โครงการหลวงให้กว้างขวาง ในช่วงบ่ายเดินทางไปยังสถานีวิจัยดอยปุยตำบลสุเทพรับฟังสรุปผลการดำเนินงานโครงการเฟิร์นเศรษฐกิจจากนั้นตรวจเยี่ยมพื้นที่ประสบอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมและวันที่ 26 กันยายน 2568 ส่งผลให้ต้นไม้ขนาดใหญ่โค่นล้มเกิดความเสียหายบริเวณโรงเรือนรวบรวมพันธุ์เฟิร์นโรงเรือนผลิตและเพาะสปอร์เฟิร์นโรงปฏิบัติงานและจัดเก็บวัสดุอุปกรณ์รวมทั้งบ้านพักเจ้าหน้าที่ จากนั้นเยี่ยมชมแหล่งอนุรักษ์และรวบรวมพันธุ์เฟิร์นที่สำคัญจากการพัฒนาไปปรับปรุงพันธุ์การขยายพันธุ์และการผลิตเพื่อการค้าเพื่อให้เป็นพืชเศรษฐกิจทดแทนฝิ่นและเป็นแหล่งรวบรวมเฟิร์นหายากสำหรับใช้ในการเป็นเฟิร์นกระถางและเฟิร์นตัดใบเพื่อการค้าปัจจุบันมีเฟิร์น 28 สกุลรวม 382 ชนิดอาทิเฟิร์นกูดดอยใบมันเฟิร์นนาคราชฟิจิเฟิร์นก้านดำเฟิร์นกระดกนารีญี่ปุ่นและหม้อน้ำแฟนซี
ขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราชผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันที่ 13 ตุลาคม 2568 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 8 ถึง 15 ตุลาคม 2568 ท่านนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store